Hey, cheers. Gang shit. Slat. Hey, อุดรธานี Everyday Everyday พวกกูมา trap พวกกูมา rap มาสายไม่ใช่ G T A พวกกูเป็น gang พวกกูเป็น gang no time มึงบอกว่ากูไม่ดีมึงไม่ดูสภาพตัวเองไอ้ควาย กู rap กันมาตั้งแต่เด็กพวกกูเลย rap กันมาเป็นสไตล์พวกกูไม่ได้แดก lean พวกกูสาย clean กูไม่ได้แดกกระท่อมสาวอุดรมันไล่มันคิดว่ามันจะล่อกูไปที่ห้องพวกกูสนเพียงแค่เดินมันทำกูเติมมันทำให้ใจกูล่องกูคงไม่พูดเลยมากพวกมึงก็รู้ว่าคนมันอยากจะจ้องตอนนี้กู trap อยู่ดอน yeah ย้อนกลับไปดูตอนกูเติมนครสาวมึงบอกจะลอง yeah แต่กูไม่รับสายแต่กู rap อยู่ดอน She look at me เธอบอกกับเพื่อนกูว่าเธอนั้นจะมองคนใน gang กูมีของดีทั้งชื่อเสียงพวกกูไม่เป็นรองพวกกูเป็นหนึ่งไม่เป็นสอง yeah กูเหมือนหมาป่ารอวันหอน yeah Fuck no shit long night พวกกูไม่มีหอกให้มึงถอนปากตอนแรกก็เอาแต่ล้อมึงบอกว่ามึงไม่ดีกูว่าพวกมึงมันยังคงฟอร์ม yeah Drug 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 อยู่กับดังกูเลยเหนื่อยเดี๋ยวกูซีเป็นเรือกูซีเป็นแรง Drug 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 อยู่กับดังเชื่อความทองความเจ็บกูเลยสวิงมันบูมเมอแรงตากูคอจะแดงกูเลยสวิงมันบูมเมอแรงบ่อยบินมันกับอินซีกูไม่ใช่แค่พวกน้ำมาแรงยกระดับตัวเองกูเลยจะเป็นต้องทำคะแนนตอนนี้กูขึ้นมาสูงจนบนร่างกายกูไม่มีแพ้กูไม่มีเวลาที่จะไปคุยหรือว่า telephone กูช่างกันแต่เพลงกูเลยรักกูเลย I don't know กูปิดโทรศัพท์ไว้ก็ดีดีพวกมึงแม่งโทรกูช่างกันแต่เพลงพวกกูมาช่างกูเลย I don't know ผสมลงไปกับเดิมให้มันเป็นสารช่วงที่ปวดอย่าบรรเทาความเจ็บในใจคนที่บอกว่าโคตรจะห่วยสำคัญตัวเองมากไปพวกสนิทกูว่ามึงป่วยสตอมา talking shit กูสนแต่ริกพวกกูจะรวยกูใช้ชีวิตกลางคืนกูออกมาไล่เหมือนกับ hunter ฟังลึกตรงกลางหัวใจว่าไม่มีทางที่กูจะ hater อัศวินเดียวดายลองนะแต่กูต้องกลายเป็นเหมือน killer กูต้องมีเงินนี่เยอะชีวิตกูคงไม่บางเหมือน paper กูออกมาจากบ้านนอกออกจากบ้านเกิดกูออกมาจากรองเท้ากูไฟอยู่กับไม่ดีกูบอกกับแม่ว่ากูจะเป็น star กูสู้อยู่กับตัวเองกูบอกกับเพื่อนว่ามันต้องใช้เวลากูเคยเสียเพื่อนสนิทเสียเพื่อนที่รักให้ไปกับกัญชากูเอาชีวิตทั้งหมดลงไปเดิมพันกับเงินที่ล้ำเส้นทางที่กูเลือกเดินไม่ไม่มีหรอกไอ้คนที่รักกูไว้ใจใครไม่ได้แต่ไว้ใจคนพวกกูต้องค้านสัจจะในทางที่เดินและกูไม่ต้องการหรอกทางที่ล้านuh.